สวัสดีค่ะ พบกันในไลฟ์สดแบบนี้นะคะ ทุกๆวันเสาร์ค่ะ เวลาห้าโมงเย็นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะสำนักธรรมอี้ทงตึงของเราค่ะเราจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์จีนนะคะ มาให้ฝากท่านท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พร้อมกับนะคะบริการ โหราศาสตร์ พร้อมกับบริการพยากรณ์โหราศาสตร์จีนนะคะ แบบฟรีให้กับท่านผู้ชมหรือผู้ติดตามของเราด้วยนะคะค่ะ ก็สำหรับ ทางสำนักธรรมอี้ทงตึงของเรานะคะ จะมีบริการนะคะ พยากรณ์ดวงชะตาด้วยนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถเดินทางมาที่สำนักได้นะคะ หรือติดต่อเราเข้ามาได้ตามช่องทางต่างๆค่ะ ทางช่อง YouTube Facebook นะคะ หรือ ไลน์ Official ค่ะค่ะ ก็สำหรับ วิ วิ วิธีที่เราจะดูโหราศาสตร์จีนนะคะ เราจะใช้วันเดือนปีเกิดหรือเราเรียกว่าเวลาตกฟากนั่นเองนะคะ ก็สามารถส่งเข้ามานะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีอาจารย์ธรรมสรณ์ อิสราพินิจนะคะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์จีน แต่ก่อนที่จะไปนะคะ ฟังรายละเอียดต่างๆ ตรงนี้และความรู้สาระตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะคะ เพราะว่าในรายการเนี่ยนอกจากจะมีสาระดีๆแล้วนะคะ เรายังมีพยากรณ์ให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆของเรานะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ถ้าอยากให้อาจารย์พยากรณ์นะคะ ดวงชะตาให้สามารถส่งรายละเอียดเข้ามาหาเราได้นะคะให้ช่วยระบุเป็นวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดนะคะ ในส่วนของปีเกิดรบกวนเป็นปีคศเกิดนะคะ แล้วก็ยามเกิดค่ะ เวลากี่โมงระบุให้ชัดเจนนะคะ ระบุนิดนึงว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะคะ อาชีพที่ทำอยู่ปัจจุบันนะคะทำอาชีพอะไรนะคะ หรือถ้าสมมติว่าเป็นลูกจ้างหรือรับจ้างค่ะ อาจจะเป็นธุรกิจด้านไหนนะคะ อย่างเช่นพนักงานออฟฟิศทำด้านคอมพิวเตอร์นะคะ ด้านงานขายนะคะ ก็ช่วยระบุนิดนึงนะคะ พร้อมกับคำถามที่อยากจะถามอาจารย์นะคะ ถามได้ทุกเรื่องทุกคำถามอาจารย์มีคำตอบแน่นอนค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ก่อนนะคะที่จะไปฟังสาระดีๆจากอาจารย์นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ขอแค่คนละหนึ่งแชร์นะคะ ช่วยในการเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ ค่ะ อาจารย์คะ ในหลักโหราศาสตร์จีนนะคะ เราสามารถที่จะพยากรณ์ดวงชะตาเกิดของแต่ละบุคคลได้ใช่ไหมคะ
ครับก็
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนครับชีวิตถูกกำหนดมานะครับ แล้วก็ เมื่อกำหนดมาแล้วจะดีหรือไม่ดีนะครับ บางคนเนี่ยถ้าในทางดีนะครับ ชีวิตก็คงไม่มีปัญหา แต่สำหรับคนที่อาชีวิตไม่ดีแล้วจะทำยังไง
ค่ะ
อันนี้ก็จะต้องอ่าก็เรียกว่า อ่าเมื่อรู้แล้วสิ่งไหนไม่ดีเราก็ต้องแก้ไขแล้วก็ฝึกฝนในทางที่ดี อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับ ที่อย่าไปคิดว่าปล่อยไปตามโชคชะตา ไปตามชะตากรรมอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ ต้องเข้าใจหมายว่าโหราศาสตร์จีนเนี่ยนะครับ ก็ เพียงแต่ดูให้ท่านเนี่ยได้รู้ว่าท่านเนี่ยเกิดมานั้นมีเส้นทางชีวิตนะครับ มีแผนที่ชีวิตมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ เอ่อการจะไปสู่ความสำเร็จนั้นเนี่ยเส้นทางนะครับเอ่อมีช่วงวิบากไหมหรือว่าเอ่อมีช่วงที่ชีวิตรู้สึกเอ่อสะดวกสบายนะครับไปทำอะไรต่างๆก็ได้รับผลเอ่อตอบแทนที่ดีนะครับเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถรู้ได้ในช่วงแต่ละช่วงของอาอายุของเราเนี่ยนะครับแต่ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยเอ่อสิ่งยากสำหรับคนที่เอ่อบางคนเนี่ยนะครับก็เรียกว่าถ้ามีทิฏฐิสูงความหมายก็คือว่าเขาเองอาจจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องลำบากนะครับการไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงและคิดว่าความคิดนั้นเนี่ยของตนเองเนี่ยถูกต้องแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันก็เกิดจากการที่เราสมัยเด็กๆนะหรือว่าการอบรมตั้งแต่สมัยเยาว์วัยขึ้นมาเนี่ยนะครับ พ่อแม่นะใส่ใจดูแลหรือเปล่า หรือว่า ได้ ช่วย ก็เรียกว่าสังเคราะห์เรื่องราวต่างๆเนี่ยไม่ว่าสิ่งที่ชีวิตความเป็นอยู่ตั้งแต่วัยเด็กเป็นยังไงแล้วก็ได้ปลูกฝังอะไรไว้ให้บ้างนะครับสำหรับเด็ก นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยจะเป็นนักบัญชีนักดนตรีนักแสดงนักธุรกิจนะครับล้วนแล้วแต่มีความเป็นความเฉพาะเจาะจงของแต่ละคนนะครับว่าเกิดมานั้นอะไรที่โดดเด่นในดวงชะตา นะครับเรียกว่าเราถ้าเราเข้าใจและเรารู้ได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราจะมุ่งเน้นนะครับเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งนะครับเพื่อสู่ความก็เรียกว่ามั่นคงและก็ยั่งยืนในการ ก็เรียกว่าชีวิตนั้นก็พบกับความสำเร็จได้ รวดเร็วนะครับแต่ถ้าเราเนี่ยก็ปล่อยไปตามกรรมเราก็ไม่สนใจนะครับเราก็อ่ะมามาก็สู้อ่าสู้ไม่ไหวก็หยุดไอ้ลักษณะนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าทั้งชีวิตเนี่ยก็เรียกว่าล้มลุกคลุกคลาน
ค่ะ
นะมันก็ไม่สามารถที่จะ อ่าเรียกว่าเหมือนกับว่าตาบอดคำช้างนะครับก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับแต่สำหรับบางคนเนี่ย พ่อแม่เนี่ยนะครับเห็นตั้งแต่หน้าตารูปร่างนะครับแล้วก็ความสนใจ นะครับเราต้องสังเกตตั้งแต่วัยเด็กแล้วก็เราก็ มุ่งเน้นส่งเสริมนะครับให้ลูกเนี่ยลองดูซินะครับว่าเขาเองเนี่ยชอบชอบแบบนี้และเราลองดูเราก็จะเป็นคือเรียกว่าด่านที่หนึ่งนะครับเมื่อเรามีลูกแล้วเนี่ยเราก็จะต้องคอยสังเกตว่าอนาคตเนี่ยลูกควรจะต้องเป็นยังไงทำอาชีพอะไรที่จะเหมาะสม นะครับไม่ใช่ปล่อยไปตามยถากรรมปล่อยไปตามเด็กเรียน ดีไม่ดีก็ปล่อยไปนะครับมัวแต่ทำมาหากินพ่อแม่มัวแต่ทำธุรกิจไม่ได้ไปใส่ใจลูกอ่าอย่างนี้ก็ถึงเวลาหนึ่งก็คงจะแก้ไขยาก
ก็เรียกเรียกว่ารู้ดวงชะตาก่อนก็คือเหมือนมีเป้าหมายในชีวิตก่อนว่าควรจะอ่าให้ลูกหลานเดินทางไปทางไหนส่งเสริมด้านไหนอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ อ่าแน่นอนครับในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับก็มีคนที่เรียกว่า เอ่อเห็นว่าหลักโหราศาสตร์เนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็อาจเป็นจริงได้นะครับก็อาจจะมีการเริ่มตั้งแต่การแต่งงานแต่งเมื่อไหร่แล้วก็จะมีบุตรในเดือนไหนนะครับแล้วบุตรนั้นเนี่ยเมื่อในเดือนนั้นที่เหมาะสมแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องหา วันที่เป็นมงคลสำหรับเด็กที่สามารถที่จะเรียกว่า มีความสามารถในตัวเองแล้วก็สามารถ สู่ความสำเร็จนะครับตามปีเกิดเดือนเกิดแล้วก็ วันเกิดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สามารถดูได้แล้วก็กำหนดได้นะครับ แต่คนอื่นก็ต้องดูก่อนว่าพ่อแม่นั้นเนี่ยนะครับ มีบุญวาสนานั้นหรือเปล่าถ้าพ่อแม่ไม่มีบุญวาสนาอย่างเช่น คุณแม่นะครับอาจจะอยู่ใน ภพวันเดือนปีเกิดที่มันไม่ดีนะครับโดยคุณพ่ออาจจะมี ภพในวัน วันเดือนปีเกิดที่ดีนะครับอันนี้ก็มีดีกับไม่ดีเมื่อมา อยากจะมีบุตรอย่างนี้ก็ต้องมีความบกพร่องไปบ้าง
ค่ะ
นะแต่ถ้าสำหรับว่า พ่อแม่มีความพร้อมมีหน้าที่การงานที่ดีนะครับแล้วก็มีสุขภาพพลามัยที่ดีเราก็สามารถกำหนดได้ว่าต่อไปคุณเนี่ยชีวิตคู่คุณเนี่ยนะครับคุณจะได้บุตรที่ดีบุตรที่ดีเราดูตรงไหนครับเราก็จะมาดูตรงยามเกิด
ค่ะ
ยามเกิดเนี่ยตรงนี้มีความสำคัญนะครับเพราะว่ายามเกิดเนี่ยเป็นตำแหน่งของบุตรหลานนะครับเวลาเราจะดูว่าบุตรหลานนั้น
ค่ะ
ของคุณเนี่ยสามารถ ชัยกัวอิงหรือเปล่าคำว่าชัยกัวอิงเนี่ยสามคำก็คือบุตรเนี่ยได้เป็นไปอย่างที่เราเนี่ย ปรารถนาไหมได้พบความสำเร็จคือกัวแล้วก็อิงก็คือกตัญญูหรือไม่นะครับสามสิ่งนี้เราสามารถกำหนดนะครับวันเดือนปีเกิดตอนที่เขาเกิดเนี่ยเราก็สามารถกำหนดได้แล้วนะครับบางคนเนี่ยอาจจะเอ่อเรื่องเวลาอาจจะคลาดเคลื่อนคุณหมออาจจะมาไม่ทันใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเราอาจจะท้องเราก็ยังไม่ปวดนะยังไม่เจ็บก็ไม่สามารถที่จะก็เรียกว่าทำการคลอดได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการคลาดเคลื่อนเรื่องเวลาไปอันนี้ก็ไม่เป็นปัญหาใหญ่แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือปีที่เราตั้งครรภ์นะครับเดือนที่เราคลอดอันนี้สำคัญเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ นั้นเนี่ยนะครับเด็กคนนี้ เมื่อมาเกิด อยู่ในครรภ์นะครับอยู่ในครรภ์เราเรา เมื่อครบเก้าเดือนแล้วนะครับเรียกว่าปีเกิดเดือนเกิดนั้นก็ทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยเกิดอยู่ในเดือนที่ก็เรียกว่ามีความ สมบูรณ์พอสมควร
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยวันเกิดนั้นก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับว่าวันเกิดนั้นจะต้องสอดคล้องนะครับได้รับพลังนะครับจาก ตัว วันเกิดนี่จะต้องได้พลังจากเดือนเกิดปีเกิด
ที่สำนักเรามีบริการ
อันนี้
เอ่อ ช่วยตรวจตรงนี้ด้วยไหมคะอาจารย์
โอ้มาหลายปีแล้วครับผมดูเด็กคลอดมาเป็นพันนะฮะคือเรียกว่าเรื่องของเด็กคลอดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาดูฤกษ์คลอด นะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ ปัจจุบันก็ดูฤกษ์แต่งงานแล้วก็วางแผนเกี่ยวกับให้เขาเนี่ยนะการตั้งครรภ์
ค่ะ
แล้วก็ไปมีบุตรเมื่อไหร่ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่ง ในอดีตเนี่ยเราจะสังเกตนะครับก็ยังมีความคิดเก่าๆของคนบางคนเนี่ยก็คือว่า ไม่ได้มองถึงจุดว่าเอออนาคตของลูกคืออะไร
ค่ะ
ก็ขอให้ได้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะ มีวันเดือนปีเกิดนะเออเดือนนี้สมพงษ์ว่าไปเลยแต่ไม่ได้คิดว่าเมื่อเด็กเกิดมาแล้วทำไงอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมบางเดือนเนี่ยที่เด็กคลอดมาเนี่ยนะครับเป็นเดือนที่เรียกว่าเดือนร้ายนะครับเดือนร้ายเนี่ยมันก็ส่งผลถึง วิถีชีวิตของเด็กในวัย เมื่อในวัยเด็กนะครับว่าพ่อแม่อยู่ด้วยกันหรือเปล่าพ่อแม่ทะเลาะกันหรือเปล่าหรือเดือนที่เกิดเนี่ย ทำให้เด็กคนนี้มีร่างกายที่สมบูรณ์ไหม
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้สามารถดูได้หมดเลยครับ
อาจารย์คะแล้วในกรณีที่แบบบางคนอาจจะท้องก่อนแต่งคือบังเอิญเหตุบังเอิญมันเกิดแล้วอาจารย์แล้วนับนับคำนวณแล้วเนี่ยอาจจะไปตกเดือนที่ไม่ดีอย่างเงี้ยแก้ยังไงอะคะ
เอ่อจริงๆแล้วไอ้ท้องก่อนแต่งเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งว่าราศีท้องก่อนแต่งเนี่ยมันมักจะเป็นราศีก็เรียกว่าธาตุอาทิตย์นะครับกับธาตุทองซึ่งสองธาตุนี้เมื่อมาเจอกันหรืออยู่ในเดือนหรืออยู่ใน
ค่ะ
ปีเดือนนะ ของ พ่อแม่ถ้ามีราศีเหล่านี้มักจะไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ
นะครับท้องก่อนแต่งเนี่ยมันเหมือนกับการออกผลนะครับออกดอกออกผลที่ก็เรียกว่า เอ่อเราเคยเห็นไหมครับว่าเออจู่ๆเนี่ยต้นไม้เนี่ยนะไม่เคยออกดอกออกผลอยู่ๆก็เกิดผลขึ้นมาได้ใช่ไหมครับหรือว่าออกดอกเนี่ยมีกลิ่นหอมนะมันเป็นธรรมชาตินะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เข้าเกณฑ์อย่างเงี้ยท้องก่อนแต่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ ใช่
เอ่อเปอร์เซ็นต์ที่เด็กออกมาเนี่ยมักจะไม่มีปัญหา นะครับเหมือนกับการเร่งรัดเนี่ยนะครับคนสองคนเมื่อมีบุญวาสนาต่อกันแล้วนะครับก็จะมีบุตรเมื่อนั้นเมื่อนี้ก็เรียกว่าบุญวาสนาจะได้บุตรเนี่ยบางครั้งเนี่ยไอ้ที่เราไปบอกว่า จะต้องแต่งงานแล้วก็เมื่อนั้นเมื่อนี้แล้วมันคือ สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นการก็เรียกว่ากำหนดกฎเกณฑ์โดยความรู้สึกของตัวเอง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการ เคาะท้องก่อนแต่งเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นการเร่งรัดบางอย่างเนี่ยนะครับก็เรียกว่า บุญวาสนานะครับก็เรียกว่าได้ พบปะ นะครับแล้วก็อยากจะมีทายาทสืบทอดกัน
อืม
นะครับ
ค่ะ
สำหรับในมุมของคนที่บอกว่า มันไม่ไม่ดีมีใบก็มีฮะมีเหมือนกันอันนั้นก็แปลว่า
ค่ะ
คงจะเด็กคนนั้นที่ที่ที่มาเนี่ยนะก็เรียกว่ามาทวงหนี้กรรม นะฮะมาทวงหนี้กับพ่อแม่นี้นะครับบางคนก็เรียกว่ามาชดใช้
ค่ะ
นะครับบางคนก็มาทวงหนี้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะ เอ่อเข้าใจได้เพราะฉะนั้นเด็กที่เกิดมาในเดือนเกิดปีไหนแล้วก็เดือนเกิดไหนวันไหนเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่สามารถที่จะวิเคราะห์นะทำนายทายทักได้
ค่ะ
นะครับว่าเด็กคนนั้นเนี่ย ว่าเกิดมาจะเป็นยังไงต่อไปอนาคตนะครับแล้วก็จะมีบุญวาสนากับพ่อแม่หรือเปล่านะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับในทางศาสนาพุทธเนี่ยเราถือว่าพระพุทธองค์เนี่ยก็ได้กล่าวถึงความเป็นมนุษย์ที่เป็นประเสริฐมนุษย์ที่ประเสริฐก็คือมนุษย์ที่ดีได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ล้วนแล้วแต่ต้องมีการฝึกฝนทั้งสิ้นการฝึกฝนเนี่ยก็คือพ่อแม่ต้องให้การใส่ใจอบรมบุตรนะครับตั้งแต่วัยเด็กนะครับสอนนะครับและพยายามพูดและใกล้ชิดอบกอดนะครับทำให้เด็กเนี่ยเกิดความอบอุ่นนะครับแล้วก็พยายามอะไรที่มันไม่ดีก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เด็กเนี่ยไปใกล้ชิดนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นคือการบ่มเพาะ ก็เรียกว่าเป็นภูมิภูมิคุ้มกันให้เด็กนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาหารที่ดีเหล่านี้เนี่ยนะครับแล้วก็ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆเราต้องคอยสังเกตว่าเหตุนั้นมันเกิดจากอะไรนะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างล้วนแล้วมีเหตุทั้งสิ้นนะถ้าเราเองเนี่ย ความเป็นพ่อแม่ถ้าเรารู้จัก ดูแลใส่ใจบุตรหลานตั้งแต่วัยเด็กแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าต่อไปในอนาคตเขาก็จะเป็นเด็กที่ดีมีความกตัญญู นะครับและโดยเฉพาะคุณภาพของชีวิตนะเขาสามารถเนี่ยเรียนจบการศึกษา หรือว่าสิ่งที่เราปรารถนานะเขาก็จะเป็นไป ตามที่เราต้องการแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะเราต้องเข้าใจไว้ด้วยนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เกิดมาตั้งอยู่ดับไป นะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นล้วนแล้วแต่สามารถที่จะปรับปรุงนะครับปรับปรุงแก้ไขได้หมดนะครับไม่ใช่บอกว่าเสียแล้วเสียเลยไม่ใช่ฮะ
ค่ะ
เราก็จะใช้หลักธรรมะนะครับทั้งหมดเนี่ยหลักธรรมไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมสามมงคลสามสิบแปด นะครับศึกษาให้ถ่องแท้แล้วเราก็ก็ค่อยให้เด็กเนี่ยก็เรียกว่าทำความเข้าใจ ผมก็เชื่อว่า ทุกอย่างเนี่ยจากร้ายก็จะกลายเป็นดีได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่า สี่ดวงชะตานี้ก็เป็นนักแสดงแล้วก็นักร้องนะครับ
ค่ะ
ล้วนแล้วแต่ มีอนาคตนะครับแต่ว่าสิ่งที่ประสบความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับบางคนก็อาจจะเรียกว่า สามารถสร้างฐานะได้ ด้วยตัวเองได้ในวัยเยาว์นะครับแต่บางคนเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่า
ค่ะ
เรียกว่าใช้ชีวิตในนักแสดงเพื่ออะไรครับเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวพ่อแม่นะครับบางคนเนี่ยนะครับก็เรียกว่าชีวิตเนี่ยเอ่อเรียกว่าเกิดจากสิ่งที่ก็เรียกว่าหักเห นะต้องมาเป็นนักแสดงหรือว่านักร้องอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่สรุปสรุปก็คือว่า ทุกดวงชะตานะครับที่เกิดมานั้นเนี่ยเราบันดาลได้ไหมเราบันดาลได้นะครับด้วยการฝึกฝนด้วยการใส่ใจของพ่อแม่ถ้าเรารู้ว่าเด็กคนนี้นะครับมีแววนะครับหรือมีพรสวรรค์คำว่าพรสวรรค์คืออะไรครับอย่างเช่นเด็กเนี่ยเอ๊ะทำไมมันร้องเพลงเก่งจังอ่ะอันนี้ก็เรียกว่าฉายแววเอ๊ะเด็กคนนี้รู้สึกการมีลีลาการเต้นรำเออชอบเหลือเกินเวลาฟังดนตรีเด็กคนนี้ก็จะมีการแสดงออก
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็จะรู้ละเอ๊ะเด็กคนนี้เนี่ยโครงสร้างนะครับเออเขาเรียกว่าเออรูปร่างนะครับงดงามนะครับแล้วก็ เอ่อชอบอะไรสวยๆงามๆเหล่านี้เนี่ยเราก็สังเกตได้จากวัยนะครับจากการแสดงออกสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะนำไปสู่ เอ่อสิ่งที่เราต้องสอบถามนะว่าหนูชอบอะไรหนูชอบร้องเพลงอ่ะเราก็พาไปร้องเพลงฟังเพลง
ค่ะ
อ่ะหนูชอบการแสดงก็เราก็ให้เขาไปเนี่ยเออคอนเสิร์ตต่างๆเกี่ยวกับการแสดงต่างๆหรือบางครั้งก็ไปเรียนอ่าเกี่ยวกับศิลปะต่างๆเนี่ยคือปลูกฝังตั้งแต่วัยเยาว์สิ่งที่เขาชอบ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะสามารถแสดงออกนะครับคือเรียกว่า ในตัวเขาเนี่ยก็จะแสดงออกเพราะการแสดงออกเนี่ยจำไว้นะครับว่าชีวิตคนเราความสำเร็จนั้นมันไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับขอให้เขามีพรสวรรค์หรือว่าความชำนาญความสามารถพิเศษเราก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษนะครับในเด็กคนนี้เนี่ยเราก็จะทำยังไงเขาชอบอะไร
ค่ะ
เราก็ส่งเสริมนะครับเพราะทุกสิ่งบนโลกใบนี้เนี่ยนะครับมันไม่มีอย่างหนึ่งอย่างใดนะที่เป็นเฉพาะตนแต่หมายถึงว่าบุคคลคนนั้นได้ผ่านการฝึกฝนเสริมทักษะต่างๆแล้วนะครับเราก็สามารถเนี่ยเรียนรู้ด้วยความสุขนะก็จะตามมาด้วยความเจริญนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เด็กบางคนเนี่ยผมเห็นหลายหลายคนมาดูมาถามว่าเออเป็นเออตั้งแต่วัยเด็กละบางทีอายุไม่เท่าไหร่หรอกเขาก็เนี่ยจะส่งไปที่เกาหลีนะไปฝึกไป เอ่อเกี่ยวกับเรื่องการแสดงอะไรต่างๆผมว่าว่าโอ้ถ้าเด็กคนนี้เนี่ยไปได้ก็ก็ควรจะส่งเสริมเขาไม่มาคิดหรอกครับว่าเอ๊ะจะต้องจบนู่นจบนั่นจบนี่แต่ว่าพื้นฐานการศึกษาก็ต้องมี
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสังคมอยู่ร่วมกันโอเคคุณอย่างนั้นนะก็ต้องจบใช่ไหมจบอะไรล่ะจบเพื่อให้มันมีความรู้ใช่ไหมให้ใครพูดอะไรก็เข้าใจได้นะครับ จบเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็พออาจจะจบแค่ม หก หรือว่าไปต่อปริญญาตรีบ้างเล็กๆน้อยๆหรือว่าไปเรียนอะไรที่เป็นการแสดง ที่เรียกว่าเฉพาะเจาะจง นะครับสาขาเจาะจงอันนี้ก็สามารถสร้างความเจริญก้าวหน้าได้
ค่ะ
ส่วนว่าความเจริญก้าวหน้านั้นเนี่ยจะ ยั่งยืนขนาด อันนี้ต่างกัน
อืมค่ะ
เพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยนะครับก็เรียกว่า สามารถเนี่ยแสดงออก ก็ได้ร้องเพลงก็ได้ นะครับแต่บางคนเนี่ยเสียงไม่ดีแต่ว่าแสดงได้ให้เขาแสดงยังไงก็แสดงได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ เด็กบางคนเนี่ยสามารถสร้างรายได้อายุตั้งแต่ก่อนวัยยี่สิบหกลบอย่างเงี้ยเหมือนกับดาราที่ดังๆในไทยเราเด็กไทยเราก็จะเห็นได้บางครั้ง
ค่ะ ก็มีหลายคนค่ะอาจารย์
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยความโดดเด่นนะครับของเด็กแต่ละคนเนี่ยมันจะฉายแวว เพราะการฉายแววไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะครับการแสดงออกวาจาคำพูดมันมีมาแล้วครับมันมีมากับ เขาเรียกว่าคู่กับ ชะตาชีวิตคู่มาแล้วเพียงแต่ว่า เราเองนะเนี่ยจะส่งเสริมหรือสนใจเขาหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเราสนใจนะครับใส่ใจแล้วก็ส่งเสริม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถามว่าเป็นอะไรที่ ยุ่งยากไหมไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะถ้าเราพ่อแม่เนี่ยรู้จักใส่ใจนะ
ค่ะ
ผมก็เชื่อว่า ลูกที่อยู่กับเรา เขาก็จะมีความเจริญก้าวหน้านะครับในวันนี้เนี่ยนะครับก็มีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักแสดงแล้วก็นักร้อง ผมก็ให้ข้อคิดเพียงแต่ว่าทุกคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จหมดเลยนะฮะดวงชะตาที่เข้ามา
ค่ะ
นะครับ ตั้งหลายคนเป็นดาราเกาหลีด้วยนะแล้วก็ เพียงแต่ว่าความสำเร็จของเขาเนี่ยอยู่ในรูปของความสำเร็จในเรื่องมีบ้านมีบ้านมีช่องก่อนวัยนะทำงานได้รวดเร็วเป็นที่พึ่งพาของพ่อแม่
ค่ะ
นะแต่เด็กทุกคนเนี่ยเป็นท่าในกะทั้งสิ้นความหมายก็คือว่าพ่อแม่สามารถพึ่งพาได้เด็กคนนี้เกิดมาเกินที่พึ่งพาของครอบครัว
ค่ะ
ต่อไปมีคู่ครองก็จะเป็นที่พึ่งพาของ ตัวเองครอบครัวตัวเอง
อืม
นะครับก็ถือว่า อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพนักแสดงหรือนักร้องนั้นก็สามารถที่จะเลี้ยงตัวได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวมาดูท่านแรกกันเลยนะคะเป็นดาราชายนะคะอ่าอันนี้เอาใจคอติ่งจีนและติ่งเกาหลีกันนะคะสำหรับใครที่เอ่อได้ดูซีรีส์เรื่องจันทราอัสดงเนาะที่เพิ่งจบไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะและยังเป็นติ่งอยู่นะคะห้ามพลาดเลยนะคะก็วันนี้เราจะมีพระเอกในเรื่องค่ะชื่อคุณหลัวหวินซีหรือหลัวหยินซีนะคะซึ่งเอ่อถ้าสะกดชื่อจีนผิดนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะซึ่งคุณหลัวอินซีของเราอะค่ะเกิดวันที่เอ่อยี่สิบแปดนะคะเดือนกรกฎาคมปีหนึ่งเก้าแปดแปดนะคะตอนนี้อายุประมาณสามสิบห้าปีค่ะอาจารย์ว่าคนนี้ดวงชะตาเขาเป็นยังไงบ้างคะ
คือดวงชะตาของคนนี้ก็เรียกว่าถือว่ามีความสำเร็จ
เป็นผู้ชาย ค่ะ
เป็นไอ้คนที่ก็ได้ว่า มี เรียกว่าเขาเรียกอะไรนะมีความใส่ใจสนใจ ในไม่ว่าจะในต่างต่างประเทศก็ตามนะครับโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยก็จะได้รับความนิยมนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็ยาวเลยนะตั้งแต่อายุไปถึงสี่สิบกว่าเลย
อืม
นะถือว่าเขาก็อยู่ในวงการได้นาน
ค่ะ โอเค
ครับ
ค่ะคนถัดมานะคะก็เป็นนางเอกของในเรื่องนี้นะคะชื่อคุณไปลู่นะคะคุณไปลู่เอ่อเกิดวันที่ยี่สิบสามนะคะเดือนกันยายนปีหนึ่งเก้าเก้าสี่ค่ะคุณคุณไปลู่เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ดวงชะตา
เดือนอะไรฮะเกิดเดือนกันยา
เกิดเดือนกันยาค่ะ
อ๋อไอ้นี่ก็เรียกว่าเกิดมาเนี่ยเนื่องจากเป็นวันหยิมจื้อวันหยิมจื้อถือว่าเป็นนักแสดงเลยนะครับราศีเนี่ยตามโหราศาสตร์จีนคำว่าหยิมจื้อเนี่ยก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะครับเอ่อเป็นนักแสดงได้ดีมากนะครับโดยเฉพาะในดวงเนี่ยก็อาจจะเรียกว่ามีความพยายามนะครับจนประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะครับ บุคคลคนนี้อาจจะ ในวัยเด็กอาจจะเรียกว่าถือว่ามีความ อ่าก็เรียกอะไรนะมีความก็เรียกว่ายากลำบากหน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็สามารถประสบความสำเร็จได้
ค่ะ
นะครับในวันนี้ก็เรียกว่าเด็กคนนี้เนี่ยนะครับถ้า ยึดอาชีพนักแสดงก็ ถือว่าเป็นคนที่สามารถทำได้นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ได้ดีด้วยนะ
รู้สึกเขาจะเป็นนางแบบด้วยนะคะอาจารย์ระหว่างนางแบบกับเอ่อนักแสดงอันไหนเขา
ก็ได้หมดครับเนื่องจากว่าวันหิมจื้อเนี่ยเป็นวันเขาเรียกว่าเป็น
จะรุ่งเรืองได้
ถ้าเป็นเอ่อเขาเกิดในเดือนที่ดีนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอ่าคนที่เดือนที่ดีหมายถึงว่าเกิดถูกฤดูกาลในวันที่ดีเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าก็เป็นนักแสดงที่ก็เรียกว่ามีคุณภาพแต่ถ้าไปเกิดอยู่ในเอ่อเดือนที่มันไม่ดีแล้วเนี่ยก็ถือว่า เป็นสิบแปดมงกุฎ
อ๋อ นี่โชคดีที่เกิดถูกฤดูกาลใช่ไหมคะอาจารย์
ครับก็คือเรียกว่าธาตุน้ำเนี่ยเกิดในฤดูฝนนะครับก็ถือว่าโชคดีไปนะเป็นนักแสดงที่ดีนะครับ
ค่ะคนถัดมานะคะเป็นนักร้องค่ะเอ่อชื่อคุณแจ็คสันหวังนะคะซึ่งก็โด่งดังมากแล้วก็เอ่อมาพบกับแฟนมิทติ้งที่เมืองไทยหลายรอบอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งคนไทยนะคะก็ชอบชอบคุณแจ็คสันหวังมากๆนะคะ
ครับ ครับคนนี้ก็
คุณแจ็คสันหวังเกิดวันที่ยี่สิบแปดค่ะเดือนมีนาคมปีหนึ่งเก้าเก้าสี่ค่ะอาจารย์ดวงชะตาเป็นไงบ้างคะ
ครับคนคนนี้ก็ถือว่ามีพรสวรรค์นะครับในเรื่องของก็เรียกว่าจังหวะจากคนเรื่องของเสียงนะครับก็ถือว่า มีความโดดเด่นอย่างไม่น่าเชื่อต้องบอกว่าอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถทำให้คนเนี่ยก็เรียกว่า ประทับใจได้นะครับถือว่าเก่งนะครับแล้วก็เป็นนักแสดงนะครับที่นักร้องนักแสดงที่ก็เรียกว่าดึงดูดคน นะครับ
หน้าก็ถึงได้เป็นนักร้องที่ดังมาก
อ่า ครับแต่คนคนนี้นะครับก็ถือว่า ชีวิตคู่ค่อนข้างจะอาภัพนะครับ
อืม
ก็ถือว่าชีวิตคู่ไม่ราบรื่นนะครับแต่ในเรื่องของอาชีพแล้วการแสดงนั้นก็ประสบความสำเร็จที่ดีนะครับ
อืมค่ะ เสียเรื่องคู่นะคะอาจารย์
ใช่ก็เสียเรื่องคู่
ค่ะ
ครับ
คนสุดท้ายนะคะเป็นนักร้องเหมือนกันค่ะอันนี้เอ่อคุณแบมแบมแหมคนทุกคนต้องรู้จักแน่ๆชาวไทยนะคะก็เป็นคุณแบมแบมก็เป็นคนไทยเนาะที่แบบไปเดบิวต์ที่เกาหลีใต้นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็โด่งดังมากๆเช่นกันนะคะก็คุณแบมแบมเกิดวันที่สองนะคะเดือนพฤษภาคมปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดค่ะตอนนี้อายุยี่สิบหกปีค่ะอ่าคุณแบมแบมเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ดวงชะตา
คนนี้ก็ไป
คนกะซิงค่ะอาจารย์
กะสิง
กะกะซิงค่ะอีกคนค่ะกะซิง อ่ากะซิงค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เรียกว่าถือว่าพี่น้องพึ่งพาได้นะครับถึงแม้ว่า เรียกว่าเป็นคนที่มีลีลาอะไรต่างๆเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะก็เรียกว่า ชีวิตเนี่ยก็อยู่บนก็เรียกว่า ฐานมังกรนะครับคำว่าฐานมังกรเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ไม่ว่าพี่น้อง ตัวเองนะครับครอบครัวอะไรต่างๆก็พึ่งพาได้นะแล้วก็เป็นคนที่ก็ได้ว่าการแสดงอะไรต่างๆเนี่ยทำมีรายได้ทำเงินได้อย่างไม่ยาก
อืม
นะครับก็ถือว่า เป็นคนที่เรียกว่าพี่น้องเพื่อนฝูงก็พึ่งพาได้หมดนะครับเป็นคนที่
ค่ะ
เขาเรียกว่าไปอยู่ตรงไหนเนี่ยก็ถือว่า เป็นคนใจกว้างใจดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เชียร์ฟัวนี่ถือว่ารู้ความยากลำบากของชาวบ้านเขาคืออะไรเพราะตัวเองนั้นก็เคยลำบากมาก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย นอกจากการเป็นนักร้องแล้วค่ะอาจารย์เอ่อคุณแบมแบมที่ยังทำอาชีพด้านไหนได้อีกคะที่จะประสบความสำเร็จ
ก็ถือว่า ความสำเร็จของเขาเนี่ยมันได้หมดนะถ้าเขาจะทำนะ
ค่ะ
เพราะว่าไม้พิฆาตดินเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้มีความตั้งใจในการทำงานนะครับแล้วก็ บริหารจัดการอะไรต่างๆได้ดีนะครับ ก็เป็นอาชีพที่ปัจจุบันก็เป็นนักร้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเป็นนักร้องเพราะ ถ้าเป็นนักร้องก็เป็นนักร้องนะก็ยังทำเงินได้หมดอาจจะไปทำอาชีพอื่นก็ย่อมได้ไม่มีปัญหา ครับคือจุดประเด็นเนี่ยสำคัญก็คือเป็นคนที่ใจกว้าง
ค่ะ
นะครับเป็นคนที่มีโลกทัศน์ที่เราก็รู้ความยากลำบากของอ่าสิ่งที่ตัวเองนั้นก็เคยผ่านมาก่อน
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะคุณแบมแบมก็เป็นคนที่น่ารักมากค่ะสำหรับชาวไทยนะคะก็กลับมาที่เมืองไทยทีไรนะคะก็ประทับใจทุกคนนะคะเสมอๆนะคะค่ะอาจารย์วันนี้เอ่อทั้งสี่ดวงนะคะมีอะไรจะฝากถึงท่านอื่นที่เป็นนักร้องนักแสดงไหมคะอาจารย์
ครับ ก็อยากจะให้กำลังใจกับทุกๆท่านถ้าเราต้องการประสงค์ชีวิตเนี่ยอยากเป็นอะไรก็เรียกว่าใฝ่ฝันนะความใฝ่ฝันก็ขอให้ตั้งมั่นแล้วก็พยายามนะครับทุกอย่างเนี่ยก็สามารถสำเร็จได้มากน้อยเท่านั้นเอง
ค่ะ
เพราะตั้งแต่ต้นรายการผมก็บอกว่าความสำเร็จนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามของแต่ละคนนะครับ
ค่ะ
โอกาสที่จะจังหวะที่จะให้นะครับแล้วก็ต้องรู้จักก็เรียกว่าการเป็นนักแสดงทั้งหลายเนี่ยจะต้องใจกว้างอันนี้คือหลักการต้องใจต้องกว้าง นะครับคบหาอะไรต่างๆเนี่ยกับใครนะครับก็อยู่ในสังคมไหนอะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าไม่ดูถูกนะครับหรือว่าสามารถเข้าหากับ ทุกๆคนได้อันนั้นก็คือเส้นทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองครับ
ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ที่อาจารย์มาช่วยพยากรณ์ดวงของ ดาราทั้งสี่ท่านนะคะดาราและศิลปินทั้งสี่ท่านนะคะก็ท่านใดนะคะที่อยากให้อาจารย์พยากรณ์ดวงชะตาให้แบบนี้ในรายการนะคะแบบฟรีนะคะสามารถส่งรายละเอียดต่างๆนะคะเข้ามาทางช่องทางต่างๆของเราค่ะ ส่งเข้ามาที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะช่องทาง YouTube นะคะ Facebook นะคะ หรือ ไลน์ Official ก็ได้นะคะ เราจะมีแปะลิงก์ไว้ที่ข้างล่างใต้คลิปอยู่เหมือนกันนะคะ รายละเอียดที่ต้องการค่ะ วันเกิดนะคะ วันเกิดที่เป็นวันที่นะคะ วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดนะคะ เดือนเกิดก็มกราถึงธันวาค่ะ ปีเกิดรบกวนเป็นปีคศเกิดนะคะ แล้วก็ยามเกิดค่ะ ก็กี่โมงกี่นาทีระบุให้ชัดเจนนะคะ อย่างเช่นคนที่เกิดเอ่อ ชั่วโมงตรงเต็มพอดีเนี่ยจะมีปัญหานิดนึงนะ อย่างเช่นเก้าโมงตรงสิบโมงตรงสิบเอ็ดโมงตรงอย่างเงี้ยค่ะ กับหนึ่งนาทีคือมันคนละยามกันนะคะ เพราะฉะนั้นเกิดกี่นาทีให้ระบุมาให้ชัดเจนนะคะ ระบุว่าเป็นเพศชายเพศหญิงนะคะ และตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ หรือว่าทำอาชีพที่ทำเนี่ยแม้ว่าจะเป็นอาชีพรับจ้างหรืออะไรก็ตามต้องต้องระบุนิดนึงด้วยเป็นด้านไหนด้วยค่ะ อย่างรับจ้างก็จะเป็นพนักงานออฟฟิศใช่ไหมคะก็จะมีหลากหลาย บางคนเป็นพนักงานขาย บางคนก็เป็นเจ้าหน้าที่บัญชีอะไรเงี้ยค่ะนะคะ ก็ระบุด้านที่ทำให้นิดนึงนะคะ แล้วก็คำถามที่อยากจะถามอาจารย์ค่ะ แล้วเราจะเอานะคะดวงของท่านค่ะมาพยากรณ์แบบนี้นะคะ และท่านก็สามารถที่จะเข้ามารับฟังตามไลฟ์ของเราได้นะคะ ในทุกๆวันเสาร์เวลาห้าโมงเย็นค่ะนะคะ ก็สำหรับวันนี้รบกวนนะคะ ถ้าไลฟ์จบแล้วนะคะ ช่วยแชร์ไปให้เพื่อนๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ พบกับเราได้ใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ